สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Writer Zeed รายการเพาะเมล็ดฝันสืบสานวรรณกรรมนะคะ โดยการสนับสนุนของกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรม กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ วันนี้เราอยู่ที่นี่ค่ะ ที่ชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ มาพบกับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะ เล่มนี้ชื่อประวัติศาสตร์ไร้ค่าเพิ่งออกใหม่ล่าสุดนะคะ จริงๆแล้วนี่เป็นผลงานของอาจารย์ศักดิ์สิริมีสมสืบค่ะ เป็นทั้งกวีซีไรต์และศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ค่ะ เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการเขียนบทกวีนะคะว่าการเขียนบทกวีนั้นเนี่ยมีแรงบันดาลใจยังไง แล้วก็ บทกวีดนตรีและงานศิลปะนั้นสัมพันธ์กันยังไงนะคะ เดี๋ยวไปพบกับอาจารย์ศักดิ์สิริกันเลยค่ะ
บทกวี มัน น่าจะ เป็นภาวะ มากกว่า เป็นภาวะทางความรู้สึกของเราที่มีต่อความดีความงาม สิ่งที่มากระทบใจเรามันเป็นภาวะแต่ว่า มันจะปรากฏออกมาเป็นตัวอักษร อันนั้นมันเป็น บทกวีที่ปรากฏออกมาเป็นภาษา แต่ตัวบทของมันจริงๆ ก็คือตัวภาวะ ที่เราได้ไป สัมผัสได้ไปเรียนรู้แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกับมัน อันนี้น่าจะเป็นความหมายของบทกวีในเชิงที่ เป็นตัวบทกวีจริงๆ ส่วนที่ปรากฏออกมาเนี่ย มันจะออกมาในลักษณะไหนมีรูปแบบอย่างไรภาษาผ่านภาษาอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็ใครก็เป็นกวีได้ครึ่งหนึ่ง <laughs> อีกครึ่งหนึ่งก็คือ เราได้ถ่ายทอดมันออกมาให้คนอื่นได้รับรู้ ตัวบทอันนั้น ซึ่งถ้าเราล้มเหลวในประการที่สองเนี่ย บทกวีก็จะไม่ปรากฏ ก่อนอื่นเราต้องมีตัวบทนั้นก่อนอยู่ในชีวิตเรา ซึ่งมันไม่ใช่แค่ความคิดหรือความรู้หรือความรู้สึก คือทั้งความรู้ความคิดความรู้สึกที่เรามีต่อ ตัวภาวะนั้นเนี่ย มันจะผ่าน ทักษะชนิดหนึ่งก็คือทักษะการใช้ภาษา ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ ซึ่งเราฝึกฝนและเพิ่มเติมได้ แต่สำคัญที่สุดคือถ้าตัวภาวะนั้นไม่มีเนี่ยไม่ว่าเราจะเชี่ยวชาญ การถ่ายทอดเพียงไร บทกวีบทนั้นก็จะ มีคุณค่าตามที่มันมี <laughs> ตามที่มันเป็น ถ้าเรา จริงกับมันเราลงลึกกับมันแล้วเราเข้าใจตัวบทของมันจริงๆเนี่ย บทกวีมันจึงจะแสดงออกมาได้ มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็เป็นเรื่องของประสบการณ์ แล้วก็ สิ่งแวดล้อม ทางบทกวีก็คือ ตัวบทการอ่านการขับขาน ที่มีอยู่ในขนบเนี่ย มันก็จะหล่อหลอมเราให้เรามีฉันทลักษณ์อยู่ในตัว คือถ้าอยู่ดีๆเนี่ยเราจะไปหยิบโครงสร้างของบทกวีชนิดใดชนิดหนึ่งรูปแบบชนิดใดชนิดหนึ่งแล้วมาฝึกเนี่ยมันจะไม่ได้ เราจะต้อง เป็นหนึ่งเดียวกับมันด้วยการอ่านด้วยการฟัง แล้วก็ให้ตัวฉันทลักษณ์นั้นมันอยู่ในตัวเราจริงๆอยู่ในชีวิตเราจริงๆแล้วมันจะออกมาตามธรรมชาติ คืออันนั้นมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ที่ ชีวิตรู้นะมนุษย์เราเนี่ยมันจะมีหัวคิดรู้หัวใจรู้ หัวคิดรู้ได้ ในเชิงตรรกะนะความรู้สึกก็รู้ได้ในเชิงอารมณ์แต่ทั้งหัวคิดและ จิตใจของมนุษย์เนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วพอเราฝึกทักษะจนช่ำชองแล้วเนี่ยสิ่งที่มีอยู่มันจะออกมาโดยอัตโนมัตินะซึ่งอันนี้พูดมันเหมือนเป็นอุดมคติสักหน่อยหนึ่งแต่ถ้าเรา เป็นอย่างนั้นจริงๆทั้งชีวิตเราฝึกฝนมาตั้งแต่เยาว์วัยทำไปเรื่อยๆแล้วทักษะในการที่บทกวีมันจะหลั่งไหลออกมาเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติ มันเหมือนกับว่าเราแค่เป็นทางผ่านให้บทกวีมันไหลออกมานะพูดอย่างนี้มันดูเหมือน <laughs> มันเหมือน คุณพูดเองไหมอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าทุกอย่างมันจะผ่านการ ลงมือปฏิบัติด้วยชีวิตของเราทั้งชีวิต คือภาษาของกวีเนี่ยมันภาษาของบทกวีเนี่ยมันเป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาพูดทั่วไปมันต่างจากภาษาทางวิชาการ ต่างจากภาษาทางการทูตทางกฎหมายทางอะไรทั้งหมด มันเป็นภาษาของความรู้สึก แต่ถามว่าเราจะจับให้มั่นคั้นให้ตายได้อย่างไรเนี่ย มนุษย์เนี่ยมันจะมีกิเลสมีตัณหามีความอยากมีความทะเยอทะยานมีที่ต้องการจะสื่อสารแต่มนุษย์เนี่ยก็จะหลีกเลี่ยง ความจริงไม่กล้าเผชิญหน้าหลีกเลี่ยงบางอย่างแม้แต่ภาษากฎหมายที่ว่า แม่นตรงคุณตีความอย่างอื่นไปไม่ได้เนี่ย เรายังเลี่ยงไปจนได้ <laughs> ที่จะแบบซิกแซกไปเพื่อที่จะรอดจากการควบคุมการบังคับของกฎหมายเพราะฉะนั้นบทกวีเนี่ยมันก็เป็นภาษาที่ เราต้องเผชิญ กับความจริงเผชิญกับความรู้สึกที่แท้จริงแล้วเอาภาวะนั้นออกมาให้ได้ โดย พ้นจากเล่ห์กลของภาษาด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นหน้าที่ของกวีเนี่ย มันต้อง หลั่งรินถ้อยคำเหล่านั้นออกมา เหนือกว่าถ้อยคำของกฎหมายเหนือกว่าถ้อยคำที่เทศนา เหนือกว่า ความรู้ทั้งปวงก็คือซื่อตรงต่อจิตวิญญาณตัวเองต่อธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวเรา ที่ ครูของเราได้กล่าวว่าศิลปะส่องทางให้แก่กัน มันก็เหมือนดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยส่องกันไปส่องกันมาเหมือนหิ่งห้อยนี่แหละกระพริบไปกระพริบมาตัวหนึ่งกระพริบตัวที่สองกระพริบตัวที่สามกระพริบมันก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้ ทั้งพุ่ม <laughs> ทั้งพุ่มไม้นั้นน่ะ หิ่งห้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยกระพริบพร้อมกันขึ้นมา แล้วคำว่าส่องทางให้แก่กันเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเพียง ธรรมชาติของ การที่เราเป็นสิ่งแวดล้อมซึ่งกันและกัน คือพอเรา เปล่งเสียงอะไรไปอย่างนกเปล่งเสียงออกมาเนี่ย มันกระทบจิตใจเราทันทีว่า เราได้สัมผัสกับเสียงที่ไพเราะ แม้แต่ดวงตะวันขึ้นมายามเช้าตกดินในยามเย็นเนี่ยมันก็ส่งผลต่อจิตใจเพราะว่าเราต่างเป็นสิ่งแวดล้อมซึ่งกันและกันดังนั้นศิลปะก็เหมือนกันอย่าง เด็กที่บ้านอยู่ข้างทางรถไฟไปไต่รางรถไฟเนี่ยพอโตขึ้นไปเนี่ยถ้าเขาไปเรียนยิมนาสติกเนี่ย <laughs> การทรงตัวบนรางรถไฟเล็กๆเนี่ยมันก็ช่วยเขาเหมือนกัน เหมือนเราฟังเพลงเพลงเนี่ยมันมีท่วงทำนองมีเสียงสูงๆต่ำๆเวลาเรามาเขียนกลอนเขียนบทกวีเนี่ยมันมีเสียงวรรณยุกต์เสียงสูงเสียงต่ำ นะมีเสียงสั้นเสียงยาวดนตรีกับ วรรณกรรมมันก็จะเอื้อกันโดยธรรมชาติคนวาดรูปเนี่ยใส่สีต่างๆลงไปเนี่ย คนวาดรูปนี่จะรู้เลยว่าไม่ว่าสีอะไรก็ตาม เขามีศักดิ์ศรีของเขา ศักดิ์ศรีแล้วก็ศักดิ์ศรีแล้วก็สักกยะ ศักดิ์ของสี ไม่ใช่ว่าสักแต่สีนะเพราะฉะนั้น คนวาดรูปนี่จะไม่เกลียดสีดำไม่เกลียดสีขาวไม่เลือกที่รักมักที่ชังแต่เขารู้ว่าเขาชอบสีฟ้าเป็นพิเศษแต่ขณะเดียวกันเขาก็ไม่เกลียดสีแดงไม่เกลียดสีเหลืองไม่เกลียดสีอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าถ้าเขาเกลียดเนี่ยจะเป็นอุปสรรคในการที่เขาเอาสีทั้งหลายเนี่ยมาสัมพันธ์กันบนกรอบเฟรมที่เขาจะวาด เพราะฉะนั้นศิลปะมันก็จะสอนเราว่าเวลาเราเขียนหนังสือเนี่ยเราก็ต้องตัดอคติ ตัดความรักตัดความเกลียดหรือลงลึกไปในความรักความเกลียดความชัง เพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ของทั้งหมด ดังนั้นศิลปะทุกแขนงเนี่ย มันจะ ส่องทางให้กันและกันเพื่อที่จะให้เราข้ามพ้น อคติต่างๆ เราต้องเห็นอุปสรรค ที่ขัดขวาง ความเป็นกวีของเรานะครับไอ้คำว่ากวีนี่อย่าไปคิดอะไรให้มันยิ่งใหญ่เป็นอภิมหาบุคคลอะไรอย่างนั้นนะครับก็คือบทกวีก็คือถ้อยคำที่เราเปล่งออกมาจากชีวิตของเราบทกวีก็คือการร้อยเรียงภาวะนั้นให้ออกมาให้ ในรูปของภาษาครับ สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การเขียนหรือ การที่ว่ามีคลังคำเยอะๆนะครับ แต่ว่าคุณจะต้องมีตัว ภาวะตรงนั้นก็คือต้องมีตัวบทตรงนั้น มันก็เกิดจากการที่ใช้ชีวิต ดังนั้นการเขียนบทกวีให้ดีหรือเป็นกวีที่จะสามารถกลั่นกรองบทกวีออกมาได้เนี่ยคุณจะต้อง ลึกซึ้งหรือจริงจังกับการพินิจพิจารณาชีวิต แม้แต่ลมหายใจเข้าออกคุณก็ดูคุณฟังไม่ใช่แต่ได้ยิน ฟังกับได้ยินเนี่ยความหมายมันก็ไม่เหมือนกันบางคนได้ยินแต่ไม่เคยฟังบางคนเคยฟังแต่ไม่เคยได้ยิน บางคนต้องหลับตาถึงจะเห็นบางคนลืมตาก็ยังไม่เห็น ดังนั้น ถ้าจะมีคำแนะนำว่าคุณจะเป็นกวีได้ยังไงหรือจะเขียนบทกวีได้ยังไง ขอให้คุณจริงกับชีวิต จริงกับสิ่งที่คุณจะสัมผัสกับมัน คือไม่ใช่แค่หัวสมองหรือหัวใจแต่คุณต้องให้โอกาสชีวิตเนี่ยได้ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆอย่างที่คุณคิดว่าคุณจริงกับมันที่สุด คำว่ากำลังใจเนี่ยก็คือพลังกำลังพลังจริงๆมันก็คือแสงนะ ถ้าเราไม่มีแสงในตัวเราเราก็ต้องพึ่งแสงจากที่อื่นถ้าเราเป็นดาวพระเคราะห์เราก็ต้องพึ่งแสงจากดาวฤกษ์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกำลังใจเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราต้องไปร้องขอหรือจะต้องให้ใครมาให้เรานะครับกำลังใจในการเขียนบทกวีนี้ไม่มีหรอกครับมีแต่ว่า คุณเขียนเพื่ออะไร ถ้าคุณเขียนเพื่อต้องการอะไรบางอย่างแล้วคุณไม่ได้สิ่งเหล่านั้นกำลังใจคุณก็จะหดหายไปเองถูกทำลายไปเองแต่ถ้าคุณเขียนเพราะว่า คุณเขียน หรือจะพูดให้เท่ๆหน่อยก็คุณเขียนเพราะว่าคุณรักมัน ไม่ใช่คิดว่าจะรักหรือรู้สึกว่าจะรักนะแต่ว่าชีวิตคุณเนี่ยเป็นอย่างนั้นคุณเกิดมาเพื่อ ทำสิ่งนี้แล้วคุณมีความสุขกำลังใจก็ มันก็จะเกิดขึ้นในตัวเราเองมันจะเป็นพลังในตัวเองเพราะฉะนั้นกำลังใจไม่ใช่เรื่องไปร้องขอนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเขียนบทกวีก็ เข้าให้ถึงความรัก
ค่ะ ได้ฟังคำแนะนำจากอาจารย์ศักดิ์สิริมีสมสืบกันไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็สำรวจหัวใจกวีของเราค่ะว่าเรามีความเป็นกวีมากน้อยแค่ไหน แล้วเราก็จะนำความเป็นกวีนั้นน่ะมาถ่ายทอดเป็นบทกวีได้หรือเปล่านะคะ สำหรับผู้ที่สนใจที่จะส่งงานเขียนไม่ว่าจะเป็นบทกวีเรื่องสั้นสารคดี สามารถส่งมาร่วมโครงการ Writer Zeed ของเรานะคะ ทาง Inbox Page Writer Zeed นะคะ หรือที่อีเมล writerzeed@gmail.com ค่ะ ส่งกันมาได้นะคะ ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ค่ะ ส่งกันมาเยอะๆนะคะ รออยู่ค่ะ